ถ่ายถ่ายวิดีโอเป็นที่ระลึกไอเด้อ
ได้ บอกได้เด้อว่าเขาคำใหญ่แม่ก็อายได้
กินเต็มที่เลย แกบอกแม่
ขี่รถสามชั่วโมง
เปิดละตี
เปิดเลยโดน
อ๋อสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้อง Oulongxan เนาะเมื่อวานไปหาเนาะมามื้อนี้แกงแล้วละแกงแล้วแล้วกับพูน่ะเอาคือว่าเงียบ <laughs> ตอนเมื่อกี้นี่มันไป อยากได้บรรยากาศเมื่อกี้นี่เว้ย เออมากเอานะ
มันแซ่บ
แซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บหลายแซ่บเวอร์
เมนูเฮามื้อนี้มีแกงหน่อไม้ มี
แซ่บเวอร์อีกแล้วแซ่บ
เจียวโอด มีเจียวหน่อแย่แม่ตัดเมื่อวานนี้
มีต้มไก่
มีต้มไก่มีปิ้งปลาแห้ง มีแต่อาหารบ้าน
อาหารบ้านๆเนี่ยมักอาหารบ้าน
ๆ อันนี้เป็นแม่พันธิตา
ขอบใจ
มา มาแต่ Australia แล้วก็มีน้าสาวแล้วก็มีไอไอ้น้องเพิ่นอยู่ในเวียงจันทน์อยู่ในเวียงจันทน์เพิ่นมา มื้ออื่นเฮาสิมีไปมอบเครื่องให้น้องน้อยนักเรียนอยู่อันบ้านโพนไซ แล้วก็ เดี๋ยวท้าเบิ่งนำกันนะบรรยากาศสิเป็นอะไรแต่ว่าเพิ่นมาแล้วบ่ฮู้เช่นอะไรสู้กินมีแต่อาหารบ้าน
ก็เป็นอย่างมาก
ดูมีเลือดเลย
ๆเนาะ
แซ่บโอ้ยสมูนี่อยากกินเด้ได้กินแต่คนเดียวนั่นบ่
เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวแกะ
ไว้พอจอยห่อหนึ่ง
ที่ปั่นกับจีเศร้านี่แหละนะ
เว้ยเอาไว้ให้พอจอย
เออเป็นเด้
อุ้ยแก้วอันแก้วอันนั้นแย่มัน
เอ้าบ่พากันกินหวะ
แม่มันขม
แม่
เจ้าสยามเจ้าสยาม
กินอิ่มแห้ง
แห้งเลยนี่นะนี่นะ
แซ่บแล้วกินหลายๆเด้อ
ป้าดาวกินน้ำเจเราบ่ได้เบื่อ
บ้านนี้มีเฮเบอร์
เพิ่นมักเจียวนอนแย่
ว่า
พอได้กินแก้วมาแย่มัน
เจียวโอดแซ่บๆ
ปีแล้ว
เจียวโอแซ่บบ่
แซ่บเจียวแล้ว
เดี๋ยวไปตลาดมื้อแลงไปเบิ่งว่าเพิ่นมีเพิ่นมาขายบ่แล้วซื้อเมื่อเนาะถงซื้อมาถงห้าพันนี่
ไปแม่ยังไปตลาด
เบิ่งดูในตู้มันสิมาบ่
โอดสร้างนี่แซ่บได้
โอดเจ้านี่แซ่บ
เพราะว่าอันที่ไปสั่งเพิ่นอยู่
เออบอนคัน
บ่แม่นบอลหวานเด้เพิ่นเอาบอลคัน
แซ่บ
เนาะคันบอลหวานบ่แซ่บเนาะ
ไม่ตู้เพิ่นฮู้เลยเนาะเพิ่นนั่นเพิ่นเคยเฮ็ดแล้วนะ
มันเคยอยู่
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายแซ่บ
แบบปวดเพิ่ม
สมัยที่ยังน้อยไม่ตู้กันไล่ไปเก็บเอาใบบอนนี่มาคั่นมาให้บ่มให้โอ่งนี่นะ
แม่น
เออเสียงคือไทยบ้านเนาะ
คือ
อายุหัวขัวหัวขัวอีไร
เออแม่นเหรอวะ
ไทยพวนกับไทยพวน
คนคนนั้นนะ
ก็แม่นเอง
อันนี้ไทยดอนกวด
พวกลูกเขาละอยู่ดอนกวด บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ดอนกวดพ่อแม่ขึ้นมาอยู่พี่
หมู่บ้านนี่แหละไม่ไทยดอนกวดเมื่อ
เป็นคนบ่ดีอาย
ย้ายมาแต่พูดเมื่อ
คันสิว่าตุ้ยพอมีแต่ผู้หญิงมานํกัน โตหุ่นกับหน้าคือจะได้มื้อแรงหน้าเจ้ากระโปรงให้หนุ่ม
ให้เป็นผู้หญิงเลยบ่
สาวสาวกันระบาดมื้อแรง
สาว
ก็สร้างว่านะเพิ่นก็เนาะ
บ่เป็นเด้อ
บ่เป็นหยัง
ตัดออกตัดออกตัวใด
ตัดบ่ได้
ประเทศอื่นมันจะว่าคน Australia นี่คือปาก
บ่แม่นอย่างไรกำลังไลฟ์สดอยู่ได้นี่นะ
เป็นอะไรป้าดาว
นางคำ
ไปยังขอโทษ
คล้ายๆคือเมียลงวันนะ
ผู้ใด
ได้แม่
ป้าดาวเนาะคือแม่ป้า
แม่
คือป้าอู้แม่วจิตา
จะคล้ายคืออันเอ้ยไผ
ไอ้พายนะไอ้พายแม่จันจะเป็นป้าอู้
ไม่ใส่ว่าคือความงาม
งามหน้าตา
โอ้ยแซ่บจะแซ่บนะแซ่บหลาย
ดีใจเด้ว่าได้กินอันเฮ็ดแนวกินแซ่บ
ฮ้อนปัดนี้ให้ต้อยเป็นปิ้งเนาะ
ปิ้งอย่าง
ปิ้งส้มนั่งเผาตะปิ้งยังได้เลยที่บอกลูกต้อยเอ้ย
ได้ยังไงลูก
อดทนนะต้อยเด้อปิ้งส้มบ่สุกเพราะเป็นลูกเขยเด้อ
เบิ่งต้อยปิ้งส้ม
พยายามได้อลูกเด้อ
ซะ
มันได้เป็นลูกเคยเพิ่นละพยายามเด้อ
ลูกกระซากก็ใส่เอ็นกลุ่มเนี่ยลูก
มื้อนี้เขามาเบิ่งเคย
มันไม่ทำดิไม่ได้ผัวแล้วมีสมไว้
น้อยคือแล้ว
น้อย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 เฮ็ดคือหน้าบ่ต้องไปปิ้งจ้างคนมาปิ้งให้หาเงิน
สร้างว่า
คนนี้จัดการได้เรื่องโอ้แซ่บแกงแกงแซ่บ
บอก
ตั้งบทตั้งบทเด็ดได้ตั้งแบบพูดเดี๋ยวนี้นะ
ง่ายมาก
สมใจแล้วบ่
สมใจ
นี่แหละนะค่อยพื้นฐาน
อัน
เฮ็ดแบบในเมืองนั่นเออ
แม่แม่พรพิตาเพิ่นก็สิได้ยินแต่ว่าแกงนอน้องอู้ก็กินมื้อนี้แหละเนาะ
เออได้กินพรมใจได้กินอีหลีอยากไปหานอน้ำพุ่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นหามาแล้ว
เห็นบ่จองภูลูกไปหานอแล้วพุ่นอันเดินเดินพุ่น
อยากไป
ย่าเธอมีเขาไปนะ
ขึ้นได้ให้
บ่ลูกขึ้นไปคู่มือเลยหั่น
ส่วนยาง
ส่วนยางเด้
นั่งเรื่องกันอยู่
อันเออให้ได้เรียกไปเจียงๆอะไรแม่
เอามีมาต้มมือ
แม่
ข้าบ่พ่อกิน ลูกลายเด้
นี่อย่างก่อนหอยอย่างหอยฟ้า
ห้อยเสือ
สาวน้อยคนนี้กินหลาย
บ่อันนี้ตอนขึ้นไปแรกๆมันเมื่อยอยู่แดแต่ว่าเขาขึ้นตลอดแล้วมันสิลึงตอนไปแรกๆว้าตายแล้วตายแล้ว
นี่เด้
แต่ว่าขึ้นไปแล้วแบบ
แซ่บแม่จันเด้อ
นั่งอยู่เทิง
โดยโดยขอบใจ
วิวงามงามเลย
มามื้อหน้าสิเฮ็ดให้กินอีก
ปีหน้าปีไหน จะได้มาโดนๆเนาะ อันนี้มาฟ้ามาฟัง
ดีแล้วที่เราตัดสินใจ นอน
บ้านนี้แหละมันได้มาสมัยก็เห็นหน้าเห็นตาพ่ออันนั้นแล้วก็
แต่ว่าตะกี้เห็นจะอยู่ในกล้อง มันเห็น
เห็นตัวจริงเลยเด้อประดาวนะเท้าลูกโอ้ก็จำนี้เลย
โอ้ย งามคือใน
เพิ่นเพิ่นหกสิบปลายแล้วเด้อนะป้าดาวอืมผมเป็นหกสิบห้าหกสิบหกแล้วว่ะ
สิบห้า
หกสิบห้าเนาะอืม
แต่ยังงาม
แท้จริงกินเจียวมันต้องให้เข้าสิเราบ้ายวะ
แมนเจียวประแดกเครื่องแห้งมาก
เจียวนี่ก็บ้ายได้นะ
ใบโจ้ขนาดเนาะ
แม่น
อันนี้เอาเอาไปกินโลด
สิ้นป่าดู
บ่มากเนาะอันนี้เนาะ
พวกหน้าหักแห้งเอาให้ตุ้ยกินซะ
เอากิน
ได้กินตีนนี้
เราหลายผู้นี้เสียว่าอ้อทางดังพวกนี้นะเฮ็ดนำบ่ได้ได้
เอาค่ะ
แล้วรวมเขาบางเนี่ยเอาส้นตีน
บ่ขาไก่เด้
ย้ำส้นตีน
ขาโตพ่อให้ก็มากตับพ่อให้ก็มากหัวพ่อให้ก็มากเออเดี๋ยวตีนแล้ว เอาไปเอามาเลยตีน
กินก็กิน กินมาจี้ลูก
กินให้อิ่มได้
คอยกินคอยลิ้นไป
พอแล้วลูกจี้จี้ส้ม
มันมันแซ่บมันต้องกินไว้ๆมันแซ่บคอยกินบ่ได้เกี่ยวกินมันแซ่บ
ย่าคนย่ากินเด็กเขาเกี่ยวกิน
ขอบใจนะต้อยปิ้งเข้ามากิน
มันแซ่บ
มาแม่มาแม่ลูกมากินข้าวด้วยกัน
โดย
ลองดู แล้วแม่กันเกณฑ์กองหน้าลาน
ตำโพดผู้เห็น
ในถุงหันจะมีนะลูก
ส่วนมันจะหลวงพระบางเนี่ย
สกุลสกุลนั่งแต่เป็นทานผู้สม
ไม่ไหนลูกไม่ไหนดำดำกับเด้อถุงแมวอะไรลูกยังบ่ทันได้ที่ไหนแล้วลูก
ทงตรงนี้
มันจะหลวงพระบางลงมามันส่ง
ผลเบิ่งเครื่องเพิ่นซื้อมาสิเอาไป ไปช่วยเหลือน้องน้อยนักเรียนมื้ออื่นบักหลายอยู่ไง มีแต่อันงามๆเนาะผู้เดินมาเห็นนี้มีแต่คนเด็กน้อยดีใจสุดแหละ
คักสุดเลย
เนาะ
เบิ้นเบิ้น
หลายให้หลายว่าเครื่องนะบ่จักขนมบ่จักนมยังมื้ออื่นอีกยังอาหารอีกยังข้าวเปียกสองหม้อยังเอ่อครัวเส้นมี่อีกสามสิบโลวุ้นอีกร้อยจอกอีกมื้ออื่นนี่ ให้นักเรียนกิน นมอีกเนี่ยยังนมอีกเนาะ นมเขาก็แพ็คใส่ถุงเลยเนาะ
ใส่ทุกอย่างเลย
เจ้า
เรื่องสีที่จะมาห่านกันนะ แล้วที่เอาใส่นี่เลย
แม่แม่
แม่ใส่หันเลยแหละลูกนะ
โอ้ยอันนี้ให้เป็นชุดไปละ
แม่แม่อันอันไอเออไอใส่น้ำค่ะ
ใส่นั่นแหละ
เอาตัวนั้นใส่ก่อนเลย
แม่พาจิตาเพิ่นก็กำลังคุณเครื่อง
โอ้ยลืมสองจริง
เออ ลืมสอเก็บเพิ่มหมดจะได้บุครบกันเนี่ย เก็บเครื่อง
เก้าสิบคน
เก้าสิบ
มันก็แน่ใจแล้วว่าไม่
เก้าสิบคนแน่ใจละแน่ใจละ
ไม่ยี่สามสิบสองบอกมันคือเก้าบอก
ยังคือเก่า
เอาอันนี้อ่านเลย
ตั้งเหลือไว้เพื่อ
ถุงละสามเอาให้ให้หลาน
ไปใต้อันเด็ก
ถุงละสาม
โครงการมา
เดี๋ยวแก้กล่องกล่องมันจับได้อะไรนั่นเนาะ
แม่งกับเจ้านะ
กำลังเก็บเครื่องใส่
ไปตอนโค้ง
เอามาเลย
อย่างนี้เนาะ
กำลังวุ่นวายเบิ่งเครื่องจนเต็มเลย <laughs> หลายให้หลายว่าเครื่องก็ได้ แพ็คช่วยกัน
ตอนนั้นเติมนักเรียนจังหวัด
คันโบแพ็คนี่บ่เอาไปแจ้งนี่วุ่นวายวุ่นแท้วุ่นว่า
แม่แม่เห็นก่อน
เออ เป็นเป็นบทเรียนเด้
ตู่เช้าเขาจะใส่กรอบสวีเดนบอกจะใส่กรอบลูกไปเห็นตอนนี้นะ
อยู่นั่นเด้อยู่อันเฮาไปนั่นเด้ตัวแล้วเฮาบ่ได้แพ็คไปฮะนะปาดโทวุ่นวายหม้อขี้คว่ำแหง
แม่เห็นแล้วแม่จะว่าโอ้คืออันนั้นก็แก๊บใส่ดู
บัดนั้นมาไปที่เดินใส่ถุงก๊อบแก๊บตลอดเลย สบายสุดเลย
กลับบ้านกลับซอง
อืม
อันนี้โอ้ยเขาได้กระเป๋าอีก
ได้กระเป๋าอีก
ว่าให้เจ้าใส่ถุงกระเป๋าใส่เพิ่มใส่ของแบบนี้เลย เขาบ่เคยได้เด็กเห็นเขามีอันกำลังเขากับซอยเดียวกันไปจังซี่แหละ สองสี่
สองสี่สองสี่
อ่าสีนี้งามงามๆเนาะสีบัวนี่นะคะขนาด แม่นเด้ออันนี้ขนมเหรอหรืออหย่างอ๋อ
ต้องใช้ได้ใช้รถกระบะพอจอย
คักเนาะ
รถเว้นนี่สิบแต่มันเหลือรถรถนั่นบ่ได้เป็นรุ่น
นี่เครื่องแพ็คใกล้สิแล้วละ ช่วยกันเฮ็ดแป๊บเดียวจะย่อยเนาะ
เอาห้ามันใส่เป็นนั่นเลขาห้าคูณห้าคูณสามหก
เบิ่งเครื่อง อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่จะเอาไปมื้ออื่นมักบาน
เหลือเอากับ คูอันนี้เด้ยุ่ยังอยู่อ่ะ
ไว้มือเลย
ไม่ใหญ่ แล้วเอาให้ลูกก็
ที่มีปึ้ม มีบิ๊ก
พูดน่ะ อันนี้ก็เป็นนี่อะไรมีสี่มีอันเดอร์มีอันเดอร์คุณ
แม่นปึ้มแล้วที่มีซ่องหัวเด้อปึ้มเด้อ
มีขนม
ขนมมันมีขนมมันขนม แซนด์วิช
แซนด์วิช
ขนมมัน
กุ้ง
นม
เหลือเนาะ
แล้วก็
มันหลายตัว
แล้วก็มีรส
มีรสอีก
รสมีเนื้อหนักๆแน่นๆแล้วมีนม
อืม เออ
ว้ามีเอลเซ่หลายอย่าง
หลายอย่างอะยังเครื่องนุ่งอีกนี่ยังของกินอีกนี่
รถน้อยแล้วไว้ตัวให้เพียงงาม
ตัวก็อยากได้รถน้อย
บ่
ยังน้อยฉันอยากได้อยู่เนาะ
บ่ยังมาบางทีก็อยากได้อยู่
เดี๋ยวนี้แล้วสิสิฝากมาให้ดอก
เดี๋ยวไปได้เลย
อันนึงสามดอนตัว
เอาไปไว้ข้างหน้ารถเหรอ
เออแซนด์วิชพอแล้ว
ให้อย่างอันน้องของ
เออเบิร์ดเบอร์ดี้
เบอร์ดี้โอ้ย
ป้าพากันแต่งข้าวแรงกินบักแซ่บๆแต่ว่าต้องไปเบิ่งอยู่คลิปตัวย่อยเด้อ
เออกู้ซาดได้ไหม
บ่ให้เจ้ากูเอง
มันบ่ได้เลยไปอยู่ฝั่งนั้นไหม
ได้อยู่ได้อยู่บ่แม่นปีนทางนั้นต้อยปีนฮุบทางนี้ขึ้น
เดี๋ยวผมช่วยคนนี้
บ่ให้ผู้เดียวก็ได้อะแทนน่ะ
ผมเฮ็ดได้สัตว์
เออบุเฮ็ดเอานี้นะ
มันทบตัวข่อยนี้เจ้าก็ยืนอยู่ฝั่งนั้น
ผู้เดียวค่อยสิบอกเจ้าบ่เฮ็ดเอานี้ จับจับก่อน
สิทบขึ้นอันนี้แม่นบ่
บ่จะเออ
เออเจ้าก็มันไปทบฝั่งนั้น
นี่เออเจ้าจับให้ค่อยก่อนค่อยเช็ดมา
เอา
อะ
เช็ดดู
ค่อยเช็ดให้เจ้าเบิ่งเด้อ
อ่ะเก่งเนาะ
จะบ่ต้องเว้าตัวเองทำปัญญาอ่อน
ปัดทีโด อ่าสร้างเฮ็ดเนาะเจ้าเนาะ
บ่ต้องมาเว้าเถอะไอ้พวกใส่งานเขาอยากรู้อยากฮู้เฮ็ด
เตะสองคนมันง่ายกว่าบ่ล่ะ
บ่นี่อีท่าเดี๋ยวหมู่ถ่ายคลิปมานี่โอ้ตุยย
ข่อยบ่ฮู้ว่ามันมีวิธีนี้
ทีเขาก็บอกแล้วมันเฮ็ดได้
ข่อยบ่เคยเฮ็ดเด้
นี่เรียบร้อย
เก่งหลายต้องมือต้องเซตัวเองแน่
บ่อย่ามาเว้า
ป้านมันจะฟง
ใส่งานหมู่ นี่ พอดีอันแม่พระจิตตาเพิ่นมาแต่ Australia ทุกคนแล้วก็มีลูกหลานไอ้ไอ้น้องเพิ่นอยู่เวียงจันทน์กลับมานำกัน เพราะว่ามื้ออื่นนี้สิพากันไปแจกเครื่องน้องน้อยนักเรียนอยู่บ้านโพนไซแล้วก็ แต่งข้าวแต่งน้ำสู่เพิ่นกินตอนสวยแล้วก็ ไปแพ็คเครื่องเนาะช่วยกันแพ็คเครื่องแล้วก็พาเพิ่นไปตลาดแล้วก็ หึ เออ แล้วก็พาเพื่อนไปตลาดแล้วกลับมาแต่งข้าวกินแต่ว่า แต่งข้าวกินแรงไปเบิ่งซองตัวย่อยเด้อแซ่บแท้แซ่บว่าม่วนขนาด <laughs> พุ่นมีแต่คนแบบอารมณ์ดีแล้วก็นิสัยดีอะลมเป็นกันเองกันเองผู้ใดก็ได้
เป็นเซลเซล
แม่น
เป็นเซลเซล
เป็นเซลเซล นี่ เงียนเครื่องก่อนมื้ออื่นกะแม่จันกะสิไปนำกันเด้อไป
ตื่นแต่เช้าแม่ที่ตื่นแต่เช้าหดส่วน
แม่จัน
โอ้ยแม่
ตื่นสี่โมงวะ
สามโมงพุ่นนะ
ป้าโท
เขาไปจังโมง
เขาก็เจ็ดโมงออก
บอกว่าเขาต้องบอกว่าหกโมงบอกอูคำว่าหกโมงได้อูคำเลย
บ่
เออแม่บอกอู้ค่ะมันมา
แมน
แม่บอกแล้วมันลุกเอง
บ่อันนั้น <laughs> บ่อันนั้นความหมายว่าอัน เฮาลมเพิ่นเมื่อกี้มื้อว่างแรงนี้เมื่อว่างเช้านี้เพิ่นว่าคันไปต้มอะนะฮั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิต้มเฮาแปดโมงก็ดิ เพิ่นจะเอาเส้นลงตอนแปดโมงเพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้มันอืดเพิ่นว่าเขาเอาลงตอนหกโมงเส้นอืดเพิ่นว่า
อุ้ยเพิ่นสิค้างหม้อต้มอยู่หั่น
อืม
แล้วสิไปอะเนาะแล้วโล่ลงแล้วก็หิ้วไปเลยคือเฮาลวกมี
บ่ดอกอัน
ลวกมันนั่นกินนี่แหละบ่
เส้นเขาเขาเปียงสิเฮาไปฮอดแล้วจึงลวกกันยังทัน
อืม
มันบ่โดนเพราะซะได้ดอก
เบาเพิ่นสลัด
เนาะ
เพิ่นสลัดบ่
ก็เป็นการมาเฮ็ดบุญร่วมกันทุกคนกะเพิ่นท่านบ่แม่นว่าเพิ่นหากะมาเฮ็ดนี่ใดคือเพิ่นน่ะเป็นเบื้องหลังของอูกับตุ้ยมาตลอดเด้
แม่
ตอนเฮาไปเที่ยวไปเที่ยวอันท่านนี่เพิ่นก็สิให้
เพิ่นมีส่วนสำคัญในชีวิตเลย
เพิ่นให้เงินค่าน้ำมันตลอดเด้เพิ่นเอาเงินให้ค่าน้ำมันว่าลูกเอ้ยเงินค่าน้ำมันเด้อเงินกินเฟอเด้อลูกเด้อเด้อเพิ่นบอกประมาณนี้แหละ
แม่น
แล้วก็
ตลอดเนาะ
แม่นงานดองนี่เพิ่นยังซื้อแป้งนัว
แม่พิจิตาด้วยเนาะ
เออ
เออแม่นได้แม่จัน
ได้อยู่ว่าได้แป้งนัวก็ได้ซื้อมา
บ่ได้บอกเพิ่นเบิ่งว่า
อึบ่ได้บอกค่าพางจะแฟกเครื่อง
นี่ลูกกับพระแดงลูกซื้อไว้เนี่ยมันบ่น่าบ่บูดน่ะ
บ่ได้อุคำเนาะไปไปอุคำไปทายเพิ่นเบิ่งหน่อยนึงไป
เครื่องอยู่ในเฮือนพุ่นเด้
อืม
เครื่องอยู่ในเฮือนกะ โอ้ไปครั้งนี้นี่ เครื่องนี่เอกน้อยต้องมากขนาดแหละ
อู้สุดยอดเลย
เนาะ
จัมโบ้ขนาดสุดนี่
อืม เบิ่ง
จัมโบ้ขนาด
จักขนมจักเสื้อผ้าจักปื้มจักซอจักซอสี่จักอันเดอ
หลายเนาะ
เนาะ
จักนมเนยมันเด้อ
ไอ้ให้ได้ว่า
เคยจัดหนักปานนี้เทื่อเนาะ
อืม
วันนี้ปัดที่รกกระเป๋าจนแบบรู้สึกว่าเออซื้อกระเป๋าคุ้มค่าละ
แม่นก็ต้องขอขอบใจแม่พระจิตไตหลายเด้อแล้วก็ขอให้ครอบครัว ไอไอ้น้องทุกๆ คนที่มานำกันทันสุขภาพแข็งแรงเนาะมื้อนี้ไปย่างตลาดก็จะถามว่า มาแต่ใส่ก่อเขามาแต่ใส่ก่อว่าสิแหละล่ะคนมงอะนะก็เลยว่าเออมาแต่เวียงจันทน์ว่าอย่างนี้บอกคนว่ามาแต่เวียงจันทน์แล้วก็เลี้ยว เขาไปตลาดมีแต่คนเบิ่งเนาะได้ไปหลายคนเนาะ
ซื้อบ่แม่นน่ะนะ พี่น้องเตอบ้ามานี่
โอ้ย
เพิ่นตัว อันอุ้มใส่แล้วสิเตรียมลงเงินลุ่มนี่
ซาดเอามาแต่ลุ่มว่ะ อืมไป เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเครื่องที่จะไปเอามืออื่น ไปส่งไปมืออื่นว่ามีอันใดอีกแด่เนาะ
ไปป้าเด้อ
โอเค
ไม่ได้บ่
อืม
ยัง
อันนี้เป็นเครื่องที่จะเฮาเอาไปมืออื่นเนาะทุกคนเนาะ ส่วนขนมขนมอันเดี๋ยวนี้นี่อาจจะไปยายมืออื่นแล้วก็เสื้อผ้าเนาะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิงเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกขนมแล้วก็อุปกรณ์การเรียนอันเดียวก็คือเฮาจัดใส่ถุงเป็นที่เฮียมห้อยเนาะ ฝั่งนั้นก็คือจะเป็นฝั่งของผู้หญิงเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือเอาไว้ของผู้ชายสิแยกกันโดยเฉพาะเลยเพราะว่าอยู่ในถุงของผู้ชายนี่จะมีเครื่องลิ้นเป็นรถอันเดียวของผู้ชายนะทุกคน และอยู่ในถุงของผู้หญิงก็จะมีกิ๊บหนีบผมเด้อเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เป็นเครื่องเนาะ อันนี้ก็ โต๊ะอันนี้พ่อจ้อยหากะซื้อมาใหม่เด้อทุกคนเด้อพ่อจ้อยหากะซื้อมาใหม่ แล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องของผู้หญิงที่น้องอูว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปไว้งานแต่งอัน นี่ไว้งานแต่งเนาะ นี่ โอ้ยตะย่อยตะย่อยกูเครื่องให้อูอยู่ อันนี้เป็นบอนตัวย่อยนอนเด้อทุกคนเด้อตัวย่อยมาตัวย่อยสิมานอนนี่แหละมาเฮือนมาอยู่ล้องชานปูบอนแล้วก็นอนนี่เลยนี่โอ้ตัวย่อยตัวย่อยกู้เครื่องให้อู้เด้อทุกคนเด้อซักให้หอม
ซักให้ห้องกู้ให้ห้อง
อืม
แต่สั่งแต่สั่ง
แต่สั่งไผ
สั่งเจ้าเหรอบ่
สั่งให้หยังสั่งค่อยให้หยังค่อยบ่ได้ให้หยังผิด
ก็เป็นตาหักเล็กเลยเป็นตาสั่งเล็กน้อยนะ
ความหมายนั้นวะ
เออ
อันนี้บ่อนนอนตัวย่อยอันนี้เด้อมานี่ต้อยต้องปูบ้อนซอกบ้อนมาปูเองแล้วก็ตัวย่อยก็ต้องแบบ เก็บบ้อนเองอีก
กลางนี่ห้อง
กลางจ้อมพร้อมตัวบอกว่าเวลานอนบ่มีจ้อมมันยุงสิกัดมา
ปั่นขึ้นสวรรค์ตอนแรกอันนี้ใหม่ๆข่อยนอนแต่ละมื้อบ่เต็มอิ่มจักเที่ยวว่านอนในนึงอะมีโตในว่าไตคอแล้วข่อยตกนะตกแล้วมันก็สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นมีอันนี้มาก็ที่ทุกปั่นขึ้นสวรรค์สั้นแต่ว่าถึง
แม่นบ่ ตัวเวลาเขาไปเที่ยวค่อยว่าเขาน่าจะเอาจ้อมอันนี้ไปนำเส้นรถไปนำเนาะ
วันนี้ก็เอาเปไปนำเอาหมอนไปนำอันนึงเปไปนำอันนี้ไปนำอันนึงเอาห่มอันนึงโอเคจบข่อยก็นอนเจ้ากัน
เอา
อยู่หลังกระบะ
บ้าวะอันนี้ก็เป็นเครื่องเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นเป้งนุ่มฮะเดซี่เอาไว้ใส่งานดองอ่ะเดี๋ยวค่ะแหละทุกคน อันนี้ก็สิเป็นภาคส่วนที่เราไปมืออื่นเนี่ยทุกคนเนาะนักเรียนทั้งหมดเพื่อนก็มีประมาณเก้าสิบคนทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่ในเฮือนน้องอูเนาะทุกคนเนาะกะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปและก็ต้องขอขอบใจทางแม่พระจิตตาหลาย ๆ เด้อที่ให้ความฮักความเอ็นดูน้องๆอยู่เฮียนโพนอ่าโพนไซเนาะทุกคนเนาะก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคนว่าสิเป็นอะไรเนาะบ๊ายบาย